ชีวิตในโลกดำรงเรืองใจ พวกเราโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัย สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ อาทิตย์อับแสง ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ค่ะ เคยชม รวมพิรมใจ ด้วยความรักจริงยิ่งใหญ่ ผูกพันหัวใจ เรามัน รักเอ่ย เคยอยู่เคียงกัน ร่มเย็นไม่เว้นวายวัน ด้วยความสัมพันธ์ยิ่งยง ที่ว่าง ยังอยู่เคียงคง สุริยะแสงส่อง ปวง ชีวิตในโลกดำรงเรืองใจ รักกัน วันห่างไป ไกล มืดมนมองมัวปานใด เยือกเย็นเข็นใจ รันจวน ไกลกัน ภาพรันใจครวญ ร่างกายสุดโทรมทุกส่วนจิตใจ ร้อนรวนเรอ รักเอ่ย เลยกลับอาวรณ์ คำคืนฝืนใจไปนอน ยิ่งรุ่งเหมือนฟอนไฟหล่น ที่ว่าสาง ยามห่างดวงกมล สุริยามองมน มัว ชีวิตในโลกอับจนแสงแส หวังพร คอยเฝ้ามองยาม จงจำที่ว่า